วง มะม่วงก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรกับมดแดง สุกเต็มที่ก็ร่วงหล่นลงไป มดแดงก็มองตาตามปริบปริบอยู่เท่านั้น เพราะฉะนั้นถึงจะมีเงินมากก็ไม่มีความหมาย เพราะไม่รู้จักบริหารเงินให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเองและสังคม หรือ ตำแหน่งยศศักดิ์ศรี บางคนก็ตำแหน่งใหญ่โตแต่ไม่ได้ใช้ตำแหน่งให้เกิดประโยชน์แก่ลูกแก่หลานแก่บ้านแก่เมือง แก่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ตำแหน่งใหญ่โตก็ไม่มีความหมาย หรือนับจากปริญญาเอกโทตรี จบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกแต่ไม่ได้ใช้ความรู้สมศักดิ์ศรีที่ได้ศึกษาเราเรียนมา ก็ไม่มีความหมายเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นค่าของคนไม่ได้นับจากทรัพย์มาก หรือนับจากตำแหน่งยศศักดิ์ศรี หรือนับจากปริญญาเอกโทตรี แต่อยู่ที่ผลงานที่มันทำ เพราะฉะนั้นโอกาสมีไว้เพื่อทำ อดีตมีไว้เพื่อจำ ปัญญามีไว้เพื่อแก้ อดีตมีไว้เพื่อจำ อดีตคือสิ่งที่ผ่านไปแล้ว อะไรดีๆก็จดจำนำมาส่งเสริมให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ส่วนที่ไม่ดีก็ลดละเลิกไป อดีตมีไว้เพื่อจำ ปัญญามีไว้เพื่อแก้ ปัญญามีไว้เพื่อแก้ ไม่ว่าจะเป็นปัญญา ในเรื่องส่วนตัวหรือปัญญาในเรื่องส่วนรวม ก็มีเอาไว้เพื่อแก้ปัญหา เพราะฉะนั้นวันนี้ ได้แสดงธรรมะ ในงานชาปนกิจศพท่านพระครูสิริธรรมวดีกันทากันดยาโน ก็ได้ ปรารภเบื้องต้นว่าการจัดงานชาปนกิจศพเกิดขึ้นจากปัจจัยสี่ประการ จากคุณงามความดีของผู้จากไป จากน้ำใจของผู้ยังอยู่ จากกตัญญูกตเวทีของศิษยานุศิษย์และสี่จากจากการเสียสละ ของญาติมิตรและปวงชน จากนั้นก็ได้เน้นให้เห็นความสำคัญของชีวิต เกิดมาทั้งทีต้องทำดีให้ได้ จะตายทั้งทีต้องฝากดีเอาไว้ เพราะฉะนั้นเราจะตายเพื่ออยู่หรือเราจะอยู่เพื่อตาย ตายแบบช้างหรือจะตายแบบมดดำมดแดงตายอย่างมีคุณค่า หรือตายอย่างไร้คุณค่า อิมินากตปุญเยนะ ด้วยอำนาจกุศลผลบุญที่ท่านพระครูสิริธรรมวดี จันทากัลยาโนได้สร้างสมอบรมมา ตั้งแต่อดีตจนกระทั่งละสังขาร และบุญกุศล ที่บรรดาสาธุชนพุทธบริษัท ได้ร่วมกันบำเพ็ญถวายในวันนี้ขอจะมารวมกันเป็นมหันตเดชานุภาพสนับสนุนเกื้อกูลส่งเสริมดวงวิญญาณของท่าน ให้ได้ประสบสุคติภพสมเจตนารมณ์ของศิษยานุศิษย์ญาติมิตรและท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย หากดวงวิญญาณมีความทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์หากดวงวิญญาณมีความสุขอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปพร้อมกันนี้ก็ขออำนวยพรให้ทุกท่าน ที่มาในงานฌาปนกิจศพในวันนี้ขอจงมีความสุขความเจริญเจริญยิ่งด้วยอายุวรรณะสุขะ พลานามัยทวีคูณ บริบูรณ์ด้วยลาภยศปรากฏด้วยเกียรติศักดิ์ประสบสรรพสิ่งมิ่งมงคล สมบูรณ์ผลผลทุกทิพาราตรีกาล แสดงพระธรรมเทศนาสมควรจะเวลา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ
ยะถาวาริวังหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิเจตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจโต สัพเพภูเรนโตสังกปา จันโทปนระโสยถา มณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสะ เนจจังมุทธาปจายโน จตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง